สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนปลูกรักเกษตรสองงานค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาทำคลิป เอ่อ เกร็ดเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ วันนี้ก็คือจะมานำเสนอบอนที่มีชื่อว่ารวยล้นฟ้านะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนาะยังสงสัยกับ บอนรวยล้นฟ้าเนี่ย อันไหนของไทย อันไหนของจีนนะคะ ก็เอ่อขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้แอนตี้บอนจีนนะคะ แต่ก็คือ จะมาทำให้เห็นเนาะ จะมาถ่ายคลิปให้เห็น ว่า รวยล้นฟ้าไทยลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นบอนสีรวยล้นฟ้าของไทยนะคะเพื่อนๆ หู หูของรวยล้นฟ้านะคะ เพื่อนๆจะฉีกถึงสะดือเลยนะ หูฉีกถึงสะดือกระดูกขาว แล้วก็ พื้นสีแดงนะคะ พื้นใบสีแดงเข้มเลยนะคะ อันนี้คือบอนสีรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวดูไม่ออกว่า ตอนเล็กๆเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมีมาให้ชมกันนะคะ ส่วนรวยล้นฟ้าจีนนั้นเขาจะออกสีเขียวๆค่ะ เขียวๆค้ำๆหน่อยเนาะ จะมีแดงละเลื่อละเลื่อนิดนึง เดี๋ยวอ้อมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารวยล้นฟ้าจีนเป็นยังไงนะคะ ส่วนเอ่อถ้าใครกลัวแบบว่าเวลาไปซื้อไปเอฟแล้วดูไม่ออกว่า รวยล้นฟ้าไทยเป็นอย่างไร ลูกมันตอนเล็กๆเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะขึ้น เดี๋ยวอ้อมจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือลูกของรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ลักษณะลูกของรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะ ก็จะมีพื้นใบสี สีขาวเลยนะคะ ต้นเล็กเลยนะ อันนี้เบบีเลยนะคะ ก็จะมีพื้นใบสีขาว น้องเริ่มกัดสีแดงขึ้นมาระเรื่อระเรื่อแล้วนะคะ จะเห็นชัดว่ากระดูกน้องขาวตั้งแต่เล็ก เห็นไหมคะเพื่อนๆ กระดูกน้องขาวตั้งแต่เล็ก สีกัดสีแดงตั้งแต่เล็กนะคะ ไม่ใช่เขียวๆนะ ถ้าเป็นถ้าเขียวๆนะเป็นบอนจีนนะคะเพื่อนๆ บอนไทยจะไม่เขียวนะคะ สำหรับรวยล้นฟ้าไทยเนาะ เขาจะไม่มีสีเขียวนะคะ เห็นบางคนบอกว่ารวยล้นฟ้าไทยอะไรเงี้ย แต่ที่ดูแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าจีนเนาะ ที่จะออกเขียวๆ เอ่อ เอามาขายกันในราคาประมาณ สองสามร้อย บาทประมาณนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นไม้จีนนะคะ ส่วนรวยล้นฟ้าไทยราคาจะสูงกว่า สูงกว่ารวยล้นฟ้าจีนนะคะเพื่อนๆ สีลักษณะสีกระดูกจะเด่นชัดกว่านะคะ ลักษณะสีกระดูกจะเห็นชัด เออ เห็นชัดกว่านะคะ แล้วก็การเจริญเติบโต เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในบ้านเราเนาะ สีเข้ม ส่วนต้นเล็กก็จะกัดสีให้เห็นตั้งแต่เล็กแบบนี้เลย ไม่ใช่อมเขียวๆเข้มๆนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กเบบีของรวยล้นฟ้าค่ะ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมคะ เดี๋ยวอ้อมจะขึ้นภาพรวยล้นฟ้าจีนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างระหว่างรวยล้นฟ้าไทยกับรวยล้นฟ้าจีนนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับกาบ กาบของรวยล้นฟ้าไทยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ กาบของบอนสีรวยล้นฟ้าไทยเนี่ยจะออกสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้เนาะ น้องสวยแล้วก็แข็งแรงใบค่อนข้างจะหนานะคะ คือจุดเด่นของรวยล้นฟ้าไทยก็คืออย่างที่บอกค่ะ สีน้องจะเข้มแดงเข้มเลยนะคะ แล้วก็กระดูกชัดเจน กระดูกชัดเจนนะคะ ส่วนเบบีเนี่ยก็จะเริ่มกัดสีแดงขึ้นมาตั้งแต่เล็กแบบนี้เลย กระดูกขาวชัดเจนนะคะ กระดูกของน้องขาวชัดเจน สีกัดตั้งแต่เล็กๆเลย ใบแรก ใบแรกของน้องเป็นยังไง ใบแรกก็จะเห็นเป็นเขียวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเขียวแต่กัดกระดูกขาวที่ชัดมาก กัดกระดูกขาวมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ นี่ พอใบที่สองก็เริ่มกัดสีแดงให้เห็นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใบที่สองเริ่มกัดสีแดงให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะคะ ใบที่สองของน้องนะคะ ใบที่สามที่สี่ชัดเลยค่ะเพื่อนๆ ชัดเลย สีน้องเริ่มมาแล้วค่ะ สีน้องเริ่มมาชัดนะคะ เห็นไหมคะ สีน้องมาชัดแล้วค่ะเพื่อนๆ การเขียวนะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปใน ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังให้เพื่อนๆ เห็นความแตกต่างระหว่างบอนสีที่มีชื่อว่ารวยล้นฟ้าของไทยกับรวยล้นฟ้าของจีนนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างนะคะ แล้วก็ได้เลือกซื้อกันถูกเนาะ ใครชอบของจีนก็ซื้อของจีน ใครชอบของไทยที่มีสีสันจัดจ้านแบบนี้ก็เลือกซื้อของไทยนะคะ จะได้ไม่ไม่โดนหลอกเนาะ เพราะว่า บางท่านแม่ค้าบางท่านเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เขารับมาต่ออีกทีนึงแม่ค้าเขาบอกมาว่ารวยล้นฟ้าไทยก็เห็นใบเขียวๆถูกๆก็คิดว่าเป็นรวยล้นฟ้าไทยจริงๆอ่ะ ก็คือ จริงๆแล้วอ่ะอ้อมว่าความต้องการของเพื่อนๆคือเพื่อนๆอาจจะเห็นรวยล้นฟ้าไทยที่มีสีสันจัดจ้านแบบนี้แล้วก็คิดว่าคิดแต่ว่าอยากได้รวยล้นฟ้าไทยโดยที่ไม่รู้ว่าเบบีของรวยล้นฟ้าไทยอ่ะรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก็ไปเห็นไม้จีนเขาเอฟกัน สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ยก็ก็ไปซื้อโดยที่เราไม่มีพื้นฐานข้อมูล โดยที่เรายังไม่มีความรู้เรื่องบอนสีดีพอนะคะก็อยากเป็นเอ่อเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันอย่างถูกต้องนะคะอยากใครอยากได้ของจีนซื้อของจีนใครอยากได้ของไทยหาซื้อของไทยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนละค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ